โอเคก็ส่ง quest และรับ quest นะฮะ โอ้ แผนที่เริ่มสวยขึ้นมาแล้วครับ หลังจากที่มืดทะมึนทึนมาตั้งนาน อ่า อันนี้เริ่มสวยแล้วฮะ
뭐 도와줄까? 오늘도 활기차게 보내자고. 자유와 금지, 공화국의 정신을 잊지 말게. 어두운 시대가 왔다. 반갑네. 기운이 더 짙어지리. 반갑네. 무슨 일인가? 기운이 어두운 시대가 왔다. 앞으로 어둠이 더 짙어지리. 오늘도 활기차게 보내자고. 자유와 금지, 공화국의 정신을 잊지 말게. 반갑습니다. 어서 오게. 어두운 시대가 왔다. 자유와 금지, 앞으로 어둠이 더 공화국의 정신을 잊지 말게.
มีให้ลง dungeon นะฮะ มีการส่วนร่วมอย่างน่าพอใจ ไม่มีการลงโทษ เอ่อ Battlefield ฮะ ต้องเข้าไปในสนามต่อสู้ Battlefield แต่ค่อยไปว่ากันนะเรื่อง Battlefield นะมีการสอนขึ้นมาด้วยฮะว่า Battlefield เข้ายังไง Arena นี่เอง
전 장에서는 아르 카나들이 두 진영으 로 나 뉘어 서로의 실력과 팀워크를 겨룰 수 있습니다.
นะครับ ก็ เข้าร่วมสนามต่อสู้ให้กด Alternate Q นะฮะ แล้วปุ่ม Matching อันนี้ไง เวลสิบขึ้นไปก็จะเข้าได้นะครับ ก็ใช้ระบบเดียวกับพวก ลง dungeon ลง dungeon แบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็น พี พี ครับ น่าจะเป็น สิบห้า ต่อ สิบห้า คนนะ ระบบการเล่นจะเหมือนเทล่านะ ที่ผมเห็น Game play แต่ผมยังไม่ได้เล่นนะ อันนี้ผมเห็น อ่าโอเคมาดู skill ใหม่ฮะคือ ลดระยะการมองเห็นของ monster ลงห้าสิบอ๋อก็คือเอาไว้หนีนี่ ไว้วิ่งหนี นะฮะก็ศัตรูมันจะจับเราได้น้อยลง
세 상은 온 통 의문으로 가득 차 있어서 재밌는 겁니다.
อัตราการ มองเห็นนะ
자유와 금지, 공화국의 정신을 잊지 말게. 오늘도 활기차게 보내자고. 기운이 차고 넘치는 모양이지. 기운이 차고 넘치는 모양이지. 반갑네. 무슨 일인가? 밥은 말고 주먹은 백잡지. 어서 오게. 많이 지쳐 보이는군.
โอเค ก็ไป arena ดีกว่านะครับ กด Alternate อะไรนะ Alternate Q ฮะ เออ Alternate Q Quick Matching นะฮะ ก็ พี พี อ่าไป กดสมัครนะฮะ Battlefield Brave
전장 매칭 신 청이 완료되 었어 요.
สมัคร ก็รอ อ๋อ โอเคฮะ มันต้องรอคนครบฮะ ระหว่างรอคนผมขอไปเก็บ quest ต่อดีกว่าฮะ อ่ะตอนนี้ก็ครบ สามสิบ คนแล้วนะฮะ ก็จะเข้าสู่ Battlefield นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอัดเอาไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับ พี วี พี สิบห้าต่อสิบห้า ล้วนๆเลยนะครับ ก็จะเอาไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยในวิดีโอนี้นะ เพราะว่าในในวิดีโอพวกนี้ผมเน้น playlist เป็นหลัก
전 투가 곧 시 작돼 요.
อันไหนที่เป็นระบบใหญ่ๆ ผมจะแยกคลิปออกไปอีกคลิปหนึ่งนะฮะ เพราะนั้นอันนี้ก็ เดี๋ยวรอดู พี วี พี นะครับ อีกคลิปหน้าแล้วกันนะครับ
지금은 할 수 없어요.